ใครได้รางวัล ASMR ยอดเยี่ยมโดย VTuber ผู้คลั่ง ASMR ตัวยง Laplus-sama สวัสดีครับ ท่านสมาคมคนชอบฟัง ASMR ทุกวันเพื่อสุขภาพ Channel ของ Laplus Darkness ผู้ที่ติดตาม ASMR อย่างงอมแงมไม่หยุดไม่หย่อน ได้เพิ่งจัดงานประกาศรางวัลไว้ว่าภายในสมาชิก hololive คนไหนทำ ASMR แขนงไหนได้ดีเลิศบ้าง เริ่มต้นจากสาขาน้องสาวดีเด่นอามาเนะคานาตะครับ ความเป็นน้องสาวที่แม้แต่เด็กขี้แยต้องเงียบฟัง จนทำให้แขนขวาของท่าน Laplus ถึงกับเมื่อยร้าว และด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ ทางเราขอมอบรางวัลให้
お兄ちゃんが今見てるのはカナダだよね。彼女とデート？お兄ちゃん、カナダだけじゃなかったの？お兄ちゃん、彼女とか作らないって言ってくれてたじゃん。ねえお兄ちゃん、カナダのこと好き？本当に好き？普通？
じゃあ出てけよ！やばい！
พี่ผิดไปแล้ว ต่อมาครับ ต่อมาครับ สาขาพี่สาวยอดเยี่ยมยูซุกิโจโกะด้วยความเป็นพี่สาวอย่างแน่นๆเน้นๆ จนทำให้ท่าน Laplus รู้สึกกระตุกจิตกระชากใจ จนฟินมากๆ ผลงานดีมากๆเลยครับ เอารางวัลไปเลย
今日はどうしたの？ん？怖いの見て寝れなくなっちゃった？もう、しょうがないな。
うわー、はい、眠れないです。怖いです。怖かったよ、お姉さん。
あれ？
มันไส้มันไส้ มันควรเป็นฉันไม่ใช่แก ในเมื่อนอนไม่หลับแบบนี้ มาที่สาขาหลับสบายยอดเยี่ยมกันดีกว่า ซึ่งมันยอดเยี่ยมจนถึงขั้น ระหว่างที่ Laplus-sama ตัดต่อคลิปนี้ยังง่วงเลยครับ และคนที่ได้รางวัลไปนั้นก็คือชิโรกาเนะโนเอลครับ โดยเสียงอันรู้สึกดีอย่างสุดซึ้ง จนฟังยังไงก็หลับปุ๋ย เอารางวัลไป <laughs>
じゃあまずはお耳の掃除からしよっかな。じゃあいつものふわふわ耳かきやっていきますよ。左耳から。
โอ้ยฟิน stop ก่อน เดี๋ยวผมหลับระหว่างรายงาน สาขาต่อไปยันเดเระสุดสะเทือนใจอัสกิ ด้วยอัจฉริยภาพทางการสร้างสถานการณ์และจับตามอง จนทำให้ท่าน Laplus กลัวจนตัวหดและเบิกเนตรชอบยันเดเระขึ้นมา
あずきが開拓者くんのこと把握していないとでも思ったの？でももう一人女性がいたじゃない。なんで隠したの？そういえば結構若い子だったよね。
และหลังจากที่เราโดนอัสกิงัดหลักฐานต้อนจนเราจนมุม ว่าเราไปดื่มที่ไหนมา คุยกับผู้หญิงคนไหน เรียกได้ว่ารู้ทุกฝีก้าว เลยยอมรับไปว่าข้าพเจ้าผิดไปแล้วที่นอกใจครับ
浮気したって、そう認めるんだね。まさかそれで許されるなんて思ってないよね。物理的な痛みでしか分からせてあげることができないって、それを知っていて、あずきを傷つけるなんて本当にド M なのかしら。
そうです。
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ก่อนที่อัสกิจะรู้พิกัดของคุณ เรามาดูรางวัลอันต่อไป สาขาสายคอนเทนต์สุดแปลกอากิโรเซนทัลอันนี้พูดได้คำเดียวว่าแปลกครับ จนได้โล่ไปเลย
コタを発明した人類って宇宙で一番偉いと思うな。ねえ、こっち来て。ぎゅもしかして、彼のいたずら。くすぐったよ。ダメだってば。
え。
トラック。
いや、猫かい。
นี่มันแมวขโมย ตัดไปสาขารางวัลต่อไปสาย sensitive ก็แมวในโกมาตะโอคายุนี่แหละครับ ด้วยเสียงที่มีโอกาสทำให้ช่องผมและ Laplus ติดเหลืองติดแดงได้ จนต้องกลัวจนตัวสั่น โดยผลงานเยี่ยงนี้เราขอมอบรางวัลให้ และดูเหมือนว่าจะออกกำลังกายท่า plank เสียด้วยไหนๆ
始めていきたいと思います。30秒くらい？じゃあ行きまーす。1、2、3。
Stop หอมปากหอมคอพอแล้ว เอาเท่านี้แหละผมกลัว ไปรางวัลสาขาสุดท้าย สาขาหน้าใหม่อันสดใส ตกเป็นของโทกิโนะโซระเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน member ที่เก่าที่สุดของ hololive เลยนะ แต่ได้รางวัลหน้าใหม่ แปลว่าต้องมีอะไรที่น่าสนใจแน่นอนครับ ด้วยเสน่ห์ความเป็นมือใหม่จนทำให้ท่าน Laplus รักจนโงหัวไม่ขึ้น ก็เอารางวัลไปเลย
みんな、聞こえてますか？皆さんはぐっすり眠れますか？みんなに会えて嬉しいよ。今日初めましての人もいるのかな？
ดูเป็น ASMR ที่ basic เพิ่งเริ่มต้น แต่เรียบง่ายดีครับ และท้ายสุดที่ได้รางวัล ASMR ยอดเยี่ยมก็คือ ทุกคนครับ ดูเหมือนว่า Laplus จะชอบทุกอันจนเลือกไม่ได้สำหรับใครที่อยากดูตัวเต็มสามารถไปดูได้ที่ช่อง Laplus CH และถ้าอยากดู ASMR ของแต่ละคนใน description ของคลิปที่ Laplus ทำไว้ มีลิงก์ให้กดดูนะครับผม ขอให้หลับสบายๆกันนะครับ ถ้าชอบในคอนเทนต์ของพวกเราสามารถกดไลค์ Subscribe แชร์ได้นะครับ และใครอยากจะให้กำลังใจกับพวกเรา สามารถกดสมัครสมาชิก Membership ได้นะครับผม และไว้เจอกันในครั้งหน้านะครับทุกคน じゃあね。